สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สามีใส่หามาเก็บดอก อ่าช่อพุ่ม สิไปเฮ็ดน้ำ สมุนไพรมาพี่น้องจ๋า ฉันก็เลย ย่างเข้าป่า มาทั้งเป็นดอกมาทั้งบานดีเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มันยังบ่บานดีเลยพี่น้อง ใส่แหละไปเนาะ สามีข่อย นี่จ้ะ ดอกช่อพุ่ม เริ่มตูมอยู่ บานก็มีอะ ได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มันจะไปเฮ็ดน้ำผลไม้พะนะ ว่าแม่นเอิ้นน้ำ สมุนไพรเนาะพี่น้อง คนโบราณเขาจะเก็บดอก ช่อพุ่ม พวงเคิน ภาษาเยอรมันเขาเอิ้นดอกอีหยังวะพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำสมุนไพร อยากได้ก็เออแล้วว่าเก็บให้วะ อยู่ป่านี่ ล่ะ หญ้าเขาปลูกหญ้าไว้ให้งัวให้ควายพี่น้องจ้าเขายังไม่ทั้งตัด มันก็เลยสูง แกก็เลยเข้ามายาก เลยบอกเออเป็นหยังเดี๋ยวฉันสิไปเก็บให้ซั่นดอก นี่จ้ะ ไปเบิ่ง สิไปชุบแป้งทอดก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ย ส่วนหนึ่งฉันไป ชุบแป้งทอดดีกว่าเนี่ยขาวยังงามเลยจ้ะเพิ่นสิมาเก็บเองพี่น้อง แต่วันนี้ป่าหก เขามายาก อืม ดอกบานนี่พี่น้องอันนี้ก็เก็บเอ้ยดอกตูมก็มี บานกับว่าทั้งบานหลาย นี่จ้ะ หน่วยเขานี่ ที่สุกแล้วเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องสุกกำเลยจ้ะแดง ได้ กิน อุ้ยนกตกใจหมดเลย <laughs> ส่วนหนึ่งฉันก็สิไปลองชุบแป้งทอดกินมั้งพี่น้อง เพราะว่าแซ่บอยู่เด้อชุบแป้งทอด ป่ารกนิดนึง รอเขามาตัดหญ้าเนาะ พื้นที่นี้ปลูกหญ้าขายจ้ะพี่น้อง นี่ ปลูกหญ้าขาย เขายังบ่ตัด ตัดเราก็สิเกลียงกันนี่ ใส่ถุงพ่อใหญ่เอาถุงให้สีแดงโหลเลยจ้ะ ไปต่อดูเขาจูมอยู่เลย ว้าวฉันเนี่ย พี่น้องจ้ะ ฉันพ่อผักอีหยังเนี่ย นี่นี่นี่ของแซ่บ ผัก นี่ผักหนามพี่น้องจ้า ผักกาดหนาม นี่นี่นี่ กอใหญ่ๆเลย นี่ฉันได้ ผักอีกชนิดหนึ่งแล้วดีนะฉันเอามีดมานำพี่น้องจ้ะ นี่ ผักหนาม กินก้านเขาได้ จ้า ว้าวว้าวว่ะ ฉันได้ผักอีกชนิดหนึ่งไปกินแล้ว นี่นี่เดี๋ยวมาเอากันพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ผักกาดผักน้ำ เดี๋ยวฉันเก็บดอกอันนี้ฉันมาเอา โชคดีผัก ผักน้ำเต็มเลย อันนี้ไป นั่นเก็บอีกกลุ่มนั่น ต้นสุดท้ายละ โอ้ อันนั้นก็บานเต็มอยู่ อันนี้สามีสั่งสามีสั่งเก็บ <laughs> อันนี้บานด้วย ดอก โอ้ แดดฮดแล้วพี่น้องจ๊ะ มื้อแลงฝนสิตกพะนะ อืม อีต้นนี้หยังนี่ ดอกจุ่มๆก็เต็มเลย นี่ออกสีชมพู นี่ของสามี ช่อพุ่ม หรือภาษาเยอรมันเคยดอก น้องฉันลืม เดี๋ยวฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปด้วยจ้ะ ว่าภาษาเยอรมันเขาเอิ่นดอกนี่ยังนะเนาะ อืม อืม ได้เยอะอีกแล้วนะเนี่ย จ้า สิได้กิน น้ำ สมุนไพรแล้วพี่น้องที่ กินปีละครั้งแล้วจ้ะ น้ำสมุนไพรนี่ กองลงมา ได้ปะได้บ่ เสียงก็ตัดหญ้าพี่น้อง อึ๊บ นี่ สงสัยจะได้พอแล้วมั้งจ้ะ นี่กำลังตูม กำลังบานนี่ ตุ่มตุ่มตุ่มบานบานครึ่ง นี่จ้ะ สงสัยจะพอแล้ว จ้า